สวัสดีครับผมพี่น้อง มื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องมาเอาน้ำแร่ครับ น้ำแร่ธรรมชาติอยู่ในลำห้วยครับ อยู่บ้านดงมอน ตำบลดงมอน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาไปชมบรรยากาศครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาชมบรรยากาศน้ำแร่ครับ น้ำแร่ธรรมชาติครับ อยู่ในลำห้วยบ้านดงมอน ตำบลดงมอนครับ อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ น้ำแร่ธรรมชาติครับ มากับหลานชายครับมื้อนี้
เดี๋ยวมันแบกขึ้นบ่ได้
ไหวบ่ มันแตกบ่ เออ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ สถานที่ที่พี่น้องมาเอาน้ำแร่ครับ อยู่ในลำห้วยครับพี่น้อง น้ำแร่ธรรมชาติครับมื้อนี้ ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่ง ถ่ายพี่น้องเพิ่นเบิ่ง <laughs> ให้เพิ่นฮู้จักนะ บางคนเพิ่นบ่จัก น้ำแร่ธรรมชาติของจังหวัดมุกดาหารครับ อยู่ที่ตำบลดงมอน บ้านดงมอน อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหารครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาชมบรรยากาศครับ รอบๆ ครับ บรรยากาศอยู่ลำห้วยครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่แดดครับ น้ำแร่ธรรมชาติครับพี่น้อง อยู่ที่ตำบลบ้านดงมอนครับ เดี๋ยวบ่าววุฒิพาเดินชมไปเรื่อยๆ ครับ กับบรรยากาศที่น้ำแร่ธรรมชาติ มื้อนี้มาเอาน้ำแร่ครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าววุฒิครับ ขออนุญาตเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายลงเฟซให้พี่น้องเพิ่นได้เห็นทางพันดนเนี่ยครับ น้ำแร่ธรรมชาติครับพี่น้อง ไหลขึ้นมาจากใต้ดินครับ ใสๆ เลยครับเนี่ย มีการตรวจสอบจากอนามัยครับเนี่ยครับ คลิปนี้ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับผม
มันเท่าวันที่